ไปเดอะไบรท์อย่าลืมแวะช็อปที่ abc the baby สาขานี้มีที่จอดรถให้บริการด้วยนะ จอดปุ๊บเข้าร้านปั๊บ ส่วนตัวยกให้ร้าน abc the baby สาขานี้เป็นสุดยอดของร้านของกินของใช้แม่และเด็กที่มีอุปกรณ์ครบครันเลยค่ะ เพราะไปที่เดียวช็อปครบไม่ต้องแวะที่ไหนอีก สาขานี้พิเศษมากๆ ตรงที่เด็กๆจะได้เล่นของเล่นที่สมจริงหลายอย่างเลยค่ะ เพราะพื้นที่ของร้านค่อนข้างใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถทดลองรถเข็นได้มากมาย แถมเขายังมีคาร์ซีทเปลนอนและอุปกรณ์อื่นๆ ให้ได้สัมผัสของจริงอีกเยอะมาก บ้านไหนอยู่ใกล้เดอะไบรท์สามารถไปช็อปได้เลยนะ ที่ร้านมีโปรโมชั่นพิเศษให้ได้ช็อปแบบจุกๆทุกเดือนเลย เป็นความพิเศษที่มอบให้สมาชิก abc the baby ทุกคนด้วยนะ นึกถึงของกินของใช้แม่และเด็ก นึกถึง abc the baby เลยค่ะ abc the baby สาขาพระราม สอง อยู่ติดกับ The Bright และ Healthland ใครที่มาแล้วไม่เจอเนี่ย มองป้าย Healthland ไว้ร้านจะอยู่ซ้ายมือพอดี และร้าน abc the baby ยังมีสาขาอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิภาวดีรังสิตอยู่ในอาคารวังเด็ก สาขาไอคอนสยามอยู่ชั้น ห้า และสาขาเมกาบางนาอยู่ชั้น สอง ใครสะดวกช็อปที่ไหนไปได้เลยนะ